Scene หนึ่ง cut หนึ่ง take หนึ่ง action
สวัสดีครับมื้อนี้เป็น อี พี พิเศษครับสำหรับซีรีส์บุ่งคำเดอะซีรีส์เนาะอ่าก็ขอแนะนำตัวครับ ผมสุขุมครับผมเป็นคนอยู่ในบ้านนี่แหละนำรับหน้าที่เป็นผู้กำกับแล้วก็นักแสดงครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะปกหลีเด้อค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้เขียนบทและก็ผู้กำกับค่ะ
อ่ามื้อนี้เราจะมาถามถึงแนวคิดว่าเป็นหยังคือต้องเป็นหนังเรื่องนี้นะครับอ่าก็คือสิสัมภาษณ์ลุงหนวดเนาะครับลุงทำไมถึงต้องเป็นบุ่งคำเดอะซีรีส์
ที่มาก็คือว่า เอ่อ เริ่มแรกคือว่าชอบ ชอบถ่ายรูป
ชอบถ่ายรูป
พอ พอเข้ามาบ้านนี้แล้วมาถ่าย ถ่ายลำโดม มันเป็นเหมือนอย่างที่แบบวาดรูปไว้แต่น้อย
อ๋อ
วาดภาพไว้แต่น้อยมันก็เลยกลายเป็นเห็นภาพที่เจ้าของวาดสมัยเรียน
ครับ
ว่านี่
อ๋อ
เฮ้ย คล้ายๆแบบจินตนาการ มันก็คือเป็นมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์ก็เลยมา
อ๋อ
นี่แหละจุดง่ายๆเลยจุดประสงค์ง่ายๆ
ก็ ก็คือแต่ก่อนนี่อาจารย์เป็นช่างถ่ายภาพเนาะครับเนาะลุงนี่
บ่แม่นบ่แม่นช่างครับก็คือว่าชอบ
อ๋อชอบถ่ายภาพ
ชอบชอบเฉยๆ
แต่ไม่ถือว่าเป็นช่างเอาเชิญครับเชิญครับไปได้เลยไปได้เลย
บ่ได้เป็นช่างครับ ชอบถ่ายรูป
ชอบถ่ายรูป
แม่น
แล้วก็พ่อมีความใฝ่ฝันว่าอยากอยากได้ location นี่ในบะในในหม่องนี้เป็นจุดถ่ายรูปว่าจังซี่บ่ครับเนาะ
แม่นครับผม
อ๋อก็คือถ่ายรูปอ่าแล้วแล้วยังไงถึงถึงได้คิดจะทำหนังทีนี้
ก็เหมือนกับว่าอยากมันเป็นช่วงปิดเทอม
ปิดเทอม
แล้วเราก็อยากเหมือนกับว่าบ้านม่วงคำก็พอมีคนรู้จัก
อ๋อ
ก็อยากดึงวัยรุ่นบ่ให้มันออกไปมั่วสุมหรือว่าเกี่ยวกับพวกยาเสพติดก็อยากให้มันออกมามีแนวคิด
ครับ
สร้างสรรค์
ครับ
อยากให้คนที่บ่ใช่คนอุบล ผมนี่บ่ใช่คนอุบลนะครับ แต่ผมมาอยู่นี่ผมก็อยากเฮ็ดอิหยังที่มันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ให้คนอื่นได้เห็นเท่านั้นแหละ
ครับ อ๋อก็คืออยากมานำเสนอเนาะครับเนาะให้ในความเป็นวิถีไทบ้านของเราเนาะ
แม่นแม่น แม่นครับ
อ๋อแล้วแล้วจุดประสงค์ในการถ่ายนี่บาดนี้อยากนำเสนอในแนวทางใดครับผม
จุดประสงค์หรือว่าการนำเสนอนี่หรือว่าการคาดหวังนี่บ่มีเลยบ่มีการคาดหวังครับ
ครับ
เบิ่งบ่เบิ่งก็ได้ครับบ่ได้ซีเรียสแต่แค่ว่าอยากให้วัยรุ่นได้คิดแล้วก็ลงมือทำครับคันจุดประสงค์ก็คือว่า เน้นเน้นเอกลักษณ์ของอิหยังเนาะเขาเรียกส่วยเนาะ
ส่วยภาษาส่วย
ครับ
ภาษาสวย
บ้านเราอะนะ
ภาษาส่วย
อ๋อ
ให้คนอื่นได้เห็นคำว่าบุ่งคำเท่านั้นแหละจุดประสงค์ปลายทางก็บ่มีหยังอยากให้วัยรุ่น
ครับ ครับ
ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ครับ
ต้องบอกก่อนว่าภาษาส่วยนี่บ้านเรามันก็บ่ถือว่าส่วยแรงนะครับมันสิเขาเอิ้นถ้าภาษาผมก็ผมเอิ้นว่าส่วยระดับรองนะลุง
แม่นครับ
<laughs> บ่ส่วยจริง เอากา
ฝากตรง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 ฝากแล้วบัดนี้
อ่า ส่วนส่วนตัวผมก็ขอขอบคุณนะครับลุงหนวดโฟโต้นะครับที่มานำเสนอแล้วก็มาจุดประกายให้เด็กน้อยสานฝันให้น้องๆบ้านเฮานะครับคนบ่เคยเห็นมันก็สิได้เห็นนะครับแล้วก็ เฮ็ดให้น้องๆได้เรียนรู้อ่ะให้ลุงหนวดฝากฝากซีรีส์นะครับนะครับ
ครับ ในในในเรื่องของซีรีส์กับในของเพจนะครับ ผมอยากให้คนที่ดูหรือติดตามเพจหรือติดตามซีรีส์นะครับอันไหนที่บ่ดีครับบ่ต้องจำครับอันไหนที่ดีครับเอาไปใส่ประโยชน์ครับแค่นี้แหละครับ คนที่ฝากบ่
อ้าว
ค่ะฝากติดตามนำเด้อค่ะซีรีส์บุ่งคำเดอะซีรีส์คือเฮาตั้งใจเฮ็ดกันมากๆเลยค่ะ
โอเคคัดคัดคัด
ได้บ่ลูกได้บ่
คัด